ตัวนี้เป็นโครงสำเร็จน็อกดาวน์ทรงนอร์ดิกขนาดสามคูณหกเมตรนะครับ เขาก็จะมีจั่วมาให้ด้วยนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆ เขาก็จะเชื่อมจุดยึดต่างๆมาให้แล้วนะครับ ฐานเนี่ยจะมีอยู่สี่ชิ้นนะครับ ผมกว้างสามยาวหก ก็เริ่มจากการประกอบฐานทั้งสี่ชิ้นก่อนเลยครับ การประกอบเขาก็จะมีมุมประกอบมาให้ด้วยนะครับ เราก็จับสวมเลยนะครับ เขาก็จะเจาะรูมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ น็อตเขาก็มีมาให้ด้วยนะครับ เราก็ร้อยน็อตเข้าไปแล้วก็ยิงอัดได้เลยครับ ผมสะดวกมาก แค่นี้ก็แน่นแล้วครับผม เราก็ค่อยๆยึดมุมแบบนี้ทั้งสี่มุมนะครับ ก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ครับผม ขั้นตอนต่อนี้เราก็ต้องเช็คระดับน้ำให้ได้ระดับทั้งสี่ด้านเลยนะครับ จากนั้นเราก็เอาชิ้นส่วนเสามาใส่ทีละมุมครับผม ก็จะได้เป็นเสาสี่เสาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ขึ้นคานด้านข้างหกเมตรครับ เขาก็จะมีข้อต่อจอยสำหรับจั่วมาให้เลยนะครับ เราก็จับใส่ไปที่หัวเสาแบบนี้นะครับ แล้วก็ยึดน็อตให้เรียบร้อย จากนั้นก็ยกคานขึ้นนะครับ เหล็กที่เขาใช้ทำเนี่ยค่อนข้างหนานะครับ ผมยกเนี่ยโคตรหนักเลยครับ และเหล็กทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นเหล็กที่ชุบซิงค์กันสนิมมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะพ่นสีมาให้เราด้วย ก็จะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำให้เลือกครับ จริงๆแล้วเขามีโครงแบบอื่นด้วยนะครับ ทั้งแบบกล่องสามคูณหกแล้วก็สามคูณสามหรือว่าแบบทรงจั่วที่เป็นจั่วต่ำนะครับ อันนี้เป็นจั่วนอร์ดิกนะครับ ก็เลือกเอานะครับ อยากได้แบบไหนลองสอบถามมาได้ครับ พอใส่คานทั้งสองด้านแล้วก็ค่อยๆยกจั่วขึ้นไปนะครับ ขั้นตอนนี้ถ้ามันใส่ยากนะครับ เราก็จะคลายน็อตที่ด้านล่างเสานะครับ เพื่อที่จะโยกเสาออกนิดนึงนะครับ ก็จะประกอบได้ง่ายขึ้นนะครับผม ขอพักสักนิดแล้วกันครับผม ขั้นตอนนี้โคตรเหนื่อยเลยครับ เพราะว่ามันหนักครับ ก็เป็นขั้นตอนที่เหนื่อยที่สุดนะครับผม ขั้นตอนการขึ้นหลังคา เราก็จะประกอบจั่วหัวท้ายก่อนแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ยึดให้แข็งแรงครับ จากนั้นก็ประกอบจั่วกลางนะครับ ทีละตัวพร้อมกับใส่แปรไปด้วยเลยนะครับ เขาก็จะมีสกรูมาให้เรายิงนะครับ ตรงนี้ค่อยๆประกอบไปทีละชิ้นนะครับผม จริงๆแล้วโครงตัวนี้เขาทำมาเพื่อติดตั้งพื้นแล้วก็ผนังที่เป็นไอโซวอลนะครับ แต่ถ้าเราจะดัดแปลงใส่วัสดุอื่นๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเสริมโครงสร้างทั้งพื้นแล้วก็ผนังได้นะครับ ส่วนหลังคาเนี่ยผมมองว่าโอเคแล้วไม่ต้องเสริมอะไรเราสามารถที่จะมุงได้เลยนะครับ ส่วนผนังเนี่ยเขาก็จะมีคิ้วรับมาให้นะครับ ถ้าเป็นผนังไอโซวอลเนี่ยเราก็เอามาวางได้เลยครับผม พอประกอบจั่วเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็ประกอบคานพื้นต่อเลยนะครับ อันนี้เนี่ยง่ายนะครับผมจับทะแยงมุมแล้วก็ยัดเข้าไปได้เลยนะครับ เขาก็จะมีน็อตมาให้เรานะครับ เราก็ร้อยน็อตแล้วก็ขันให้แน่นเท่านั้นเองครับผมแค่นี้ครับผมก็พร้อมที่จะมุงหลังคาได้นะครับ พื้นก็เอาแผ่นพื้นมาวางได้เลยนะครับ โครงเนี่ยสามารถนำไปทำเป็นห้องนอนหรือว่าห้องอเนกประสงค์อะไรก็ได้นะครับ แบ่งเป็นห้องน้ำสักประมาณเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปทำเป็นออฟฟิศสำนักงานอะไรแบบนี้ได้หมดเลยครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับโครงบ้านนอกดาวขนาดสามคูณหกราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน นะครับผม แต่ว่าจะมีราคาโปรโมชั่นอยู่ตลอดนะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้ที่ผมนะครับ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ผมเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้แน่นอนครับ